ได้ขับ Accord แต่จ่ายถูกกว่า Civic เลยนะเพื่อนๆ ถ้าวันนี้นะครับใครมองหารถสไตล์ผู้บริหารใหญ่ๆ นั่งสบาย ภาพลักษณ์ดูดีที่ราคาคุ้มค่ากว่าจ่ายค่าตัวน้อง Civic นะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ กับเจ้า Honda Accord แถมต้นตาลยังมีการตกแต่งให้แบบหล่อๆเหมือนเดิมด้วยนะครับตามสไตล์ร้านเรานะครับอ่ะคันนี้มันคือรถอะไรนะครับคันนี้คือเจ้า Honda Accord นะครับรหัสรุ่นคือ 1.5 EL Turbo นะมาพร้อมสีขาวมุกแล้วก็ปีใหม่มากด้วยนะครับ 2020 กับเลขไมล์เพียง 50,000 กว่าโลเท่านั้น โอ้โหบอกเลยว่าวันนี้นะครับก็มีการคัดสรรมาให้เป็นอย่างดีนะครับใครชอบรถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ แต่งครบๆนะครับเชิญได้เลยจ้านะครับมาอีกหนึ่งคันแล้วเนาะอ่ะชุดแต่งเป็นอย่างไรนะครับมีอะไรบ้าง เริ่มจากกระจังหน้านะครับมีการตกแต่งมาให้ใหม่นะ เป็นสไตล์ดำ black high gloss แบบนี้นะครับถัดมาสเกิร์ตรอบคันนะครับนี่เลยของน้าแจ่ม AZC Original นะครับของแท้จากน้าแจ่มนะครับ ลิ้นหน้านะครับลิ้นข้างลิ้นหลังนะครับมาพร้อมตัวสปอยเลอร์ด้วยนะครับมาแบบครบชุดจัดเต็มแบบนี้นะครับทรงผมชอบเขาอ่ะเพราะว่าสวยดีนะครับเท่ดีซิ่งดีนะ ถัดมานะครับไฟหน้า Full LED ตามสไตล์รถ Honda ใช่ไหมครับก็มีความสว่างสดใสนะครับแล้วก็ได้ความพรีเมียมเพราะว่ามันเป็นแบบ LED ไงอ่ะถัดมาดีกว่านะครับล้อแม็กก็เปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับพร้อมยางด้วยเบิกใหม่ 2025 นะเป็นล้อนะครับลายก้านถี่ๆนะครับเลือกแค่สีเป็นตัวเท่ากันเพราะว่าจะได้มีความตัดกับตัวรถสีขาวใช่ไหมครับแล้วพอได้คาร์บอนรอบคันมาเป็นสีดำแบบนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างลงตัวส่วนตัวผมชอบนะแบบนี้นะแล้วก็ตัวช่วงล่างนะครับอัปเกรดมาแล้วใส่สปริงโหลดของตัว H&R จากประเทศเยอรมนีแท้นะครับทำให้รถมีความ firm ขึ้นขับดีขึ้นแล้วก็ทรงสวยขึ้นด้วยนะครับถัดมาด้านข้างลิ้นสวยไหมดูดิตรงนี้มีการเข้ารูปนะครับเป๊ะเลยอ่ะตามตัวรถนะคือสเกลนะเขาค่อนข้างแจ๋วอ่ะผมเลยชอบนะครับแล้วก็งานเนียนๆแบบนี้นะครับส่วน Accord เนี่ยก็เป็นหนึ่งรุ่นที่เขาเรียกว่า big sedan คือได้รถใหญ่แบบนี้นะครับนั่งสบายทั้งคนขับและผู้โดยสารตอนหลังนะครับแถมภาพลักษณ์ดูดีด้วยนะครับอ่ะด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับสปอยเลอร์หลังหรือว่า ducktail นะครับนี่ยังมีแบบ diff นะครับเล็กๆมาให้ด้วยโชว์แบบดีไซน์ที่ไม่ธรรมดาแล้วกันนะครับพร้อมงานคาร์บอน Kevlar แท้อีกแล้วนะครับถัดมานะครับด้านล่าง diff ล่างนี่นะครับงานคาร์บอน Kevlar มาพร้อมปลายท่อคู่ของตัว Akrapovic นะครับหล่อลงตัวฝุดๆไปเลยนะครับ ภายในกันบ้างดีกว่านะครับนี่คันนี้เนี่ยเป็นรถใหญ่นะที่สปอร์ตมากๆสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าขับ Accord นะครับจะต้องแบบผู้ใหญ่หน่อยนะครับวันนี้ไม่จริงแล้วนะครับวัยรุ่นวัยกลางคนอย่างเราก็สามารถขับได้นะครับแถมราคาดีๆด้วยนะอ่ะพวงมาลัยนะครับ multifunction จอกลางนะครับก็เป็นตัว built-in มาจากโรงงานพร้อมรองรับ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับส่วนเลขไมล์เนี่ยน้อยมาก 57,000 กิโลเท่านั้นนะครับเพื่อนๆน้อยจริงๆนะครับกับตัวรถของเขานะครับแล้วก็ไม่มีการกลับไม่มีการเกาะเหมือนเดิมนะครับตามสไตล์ร้านเรานะครับกล้อง lane watch lane change มีมาให้เรียบร้อย paddle shift มีมาให้ครบนะครับ push start function บอกเลยว่าครบแน่นอนอีกอย่างหนึ่งข้างหลังนี่ข้างหลังเนี่ยกว้างขวางใหญ่โตนั่งสบายแบบนี้นะครับทำให้เผื่อว่าเรานะครับพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวนะครับลูกๆไปเที่ยวแอร์หลังมีให้ใช้แล้วนะครับหรือจะเป็นตัวเท้าแขนอ่ะเท้าแขนก็มีมาให้แบบนี้นะวางกาแฟนะครับแบบชิวๆเลยเห็นขาไหมกว้างมากคือแบบนั่งสบายอ่ะคือแบบโอ้โหไม่อึดอัดนะครับเพราะว่าเป็นรถใหญ่แต่จ่ายราคาถูกกว่า Civic แบบนี้เอาไหมนะครับมาชมเครื่องยนต์กันหน่อยไหมว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่เลยโอ้โหเมื่อกี้เปิดไปด้วยความเคยชินคิดว่าไม่มีตัวค้ำโช้คนะครับแต่คันนี้เขามีตัวฝากระโปรงนะครับที่เป็นโช้คอัพมาให้เรียบร้อยนะครับทำให้เรานะครับใช้งานแบบง่ายดายแบบนี้นะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัว 1.5 Earth Dream Technology นะครับเขาเรียกว่า VTEC Turbo นะครับ CC น้อยแต่ว่าความแรงไม่ธรรมดานะครับจิ๋วแต่แจ๋วนั่นเองนะครับมาพร้อมนะครับตัวโครงสร้างตัวรถที่ ให้ดูก่อนนะหัวน็อตนะครับใสๆไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขันนะครับถัดมาโครงสร้างฝั่งขวานะครับคานหน้าคานกลางรวมถึงเบ้าโช้คด้านในนะครับเดิมๆสนิทจากโรงงานนะครับฝาโปร่งอันนี้คือเขาเรียกว่าบาร์โค้ดนะครับมาพร้อมตัวเลขตัวถังเนี่ยอยู่ครบอ่านชัดเจนแน่นอนนะครับเพราะเป็นฝาเดิมเลยนะครับ และรวมถึงรอบคันด้วยนะครับประตูสี่บานฝาปิดท้ายก็ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำนะครับมาฟังราคาดีกว่าที่ว่าถูกกว่า Civic นะครับวันนี้ Civic ป้ายแดงเท่าไหร่ ผมว่าต้องมี1.2 ล้านนะตัวท็อปนะ1.2 ล้านกว่านะครับคันนี้ป้ายแดงเท่าไหร่ต้องมี1.5 ล้านใช่ไหมครับแต่วันนี้ราคาเหลือแค่นี้นะครับเอาไปเลย 899,000 บาทเท่านั้นนะครับคุ้มหรือเปล่านะครับได้ขับรถใหญ่นะครับสไตล์ผู้บริหารของแต่งครบๆเลขไมล์น้อยๆนะครับภาพลักษณ์ดูดีกว่าแต่จ่ายแค่นี้899นะครับที่สำคัญซื้อเงินสดก็ได้หรือจะเป็นเงินผ่อนก็ได้นะถ้าผ่อนผมก็มีบริการไฟแนนซ์นะครับให้ทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอน